ขอ พ้องไทย
ร้อยใจ ถวายพระพร ให้พระชนมายุยาวไกล ศูนย์รวมใจของไทยนิรันดร ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ญาติผู้ใหญ่ที่เคารพครับ ญาติพี่น้องที่รักแล้วก็คุณที่รักนะครับ คุยข่าวเล่าเพลงครับเป็นรายการหนึ่งที่มาพบกันทุกวันอาทิตย์ในเวลาประมาณ
ครับผม 4 ทุ่มโดยประมาณครับ
4 ทุ่มตรง นะครับก็ทุกวันอาทิตย์4ทุ่มก็เจอกันตรงนี้
ใช่แล้วครับ
วันนี้นั้นเป็นต้นเดือนละ
ครับ
ของเดือนมิถุนายนละ
ใช่
ตรงกับวันอาทิตย์ที่2มิถุนายนพุทธศักราช2556ครับ
คริสตศักราช 2013 แล้วครับ
ฮิจเราะห์ศักราช 1434
ใช่แล้วครับเราจะต้องกลับมาเจอกันครับ
นี่ ครับนี่ก็เข้ามาอีกเดือนแล้วฮะเห็นไหมครับเดือนหนึ่งเนี่ยแป๊บเดียว
ใช่แล้วครับ
เราพบกัน4ครั้ง
ครับ
นี่ก็เป็น ครั้งแรกของเดือนมิถุนา
ใช่แล้วครับ
เราพบกันอย่างนี้มาเป็นปี2ปี3ปี
หลายปีมาแล้วครับ
ครับเราก็จะพบกันไปแบบเนี้ยจนกว่าว่าเราจะไม่ไหวหรือมีเหตุการณ์อะไรมันเกิดขึ้นเท่านั้นแหละนะครับ
หมดแรงกันไป <laughs> ครับผม
แต่ทุกอย่างตัวนี้ต้องบอกนิดนึงก่อนว่าหลายคนถามนะเกี่ยวกับเวลาปากกับภาพมันไม่ตรงกันมันเกิดจากอะไร
ก็ ครับผม มันเป็นเรื่องของเทคนิคครับ
ครับ
เทคนิคการส่งบ้างการอะไรบ้างมันไม่ได้เป็นได้ตลอดหรอกนะครับมันก็จะเป็นบางช่วงบางจังหวะเพราะว่าการส่งดาวเทียมมันต้องมีอุปสรรคบ้างบนอากาศ
ครับ ตกลงมันไปมีปัญหาไปไม่ตรงกันในอากาศ
ใช่แล้วครับ
นะครับแต่จริงๆแล้วทางเนี้ยส่งไปนะมันตรงจากต้นฉบับนะครับ
ครับผม
ก็ขอบคุณทีเดียวนะครับในการที่ชมแล้วบอกให้รายงานให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนี่แหละครับคือการร่วมกันทำงานครับ
ใช่แล้วครับอย่าลืมนะครับก็ยังคงติดต่อ Hammer ได้ในทุกๆทางนะครับแล้วก็รายการนี้ยังได้รับการสนับสนุนหลักนะครับโดย ASTV News One แห่งนี้ครับแล้วก็สินค้าของ ASTV ทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ของ Hammer ครับ
ครับ
แล้วเราก็จะมาเจอกันโดยเริ่มต้นจากเพลงเรารักพระเจ้าอยู่หัวครับ แล้วก็วันนี้เราก็เปิดฉากมาก็ยังคงเช่นเดิมครับเราก็จะต้องไปพูดกันถึงเรื่องของมเหศักดิ์และศักดิ์สยามินก่อนครับ
อือฮึ ใช่ครับเพราะเป็นสิ่งที่เราต้องกระตุ้นกันทุกสัปดาห์
ใช่
4ครั้งใน1สัปดาห์จะได้ยินเรื่องนี้ เป็นไม้สัก
ครับผม
ที่เป็นกล้าอยู่นะครับขาย ทำจากเยื่อไม้ของเขาเยื่อของเขาการวิเคราะห์วิจัยนั้นเป็นเรื่องที่ทำกันไม่ใช่ง่ายๆ
ใช่ ครับ
แล้วก็ทำให้เกิดกล้านั้นไปปลูกเป็นต้นไม้ใหญ่ได้
ใช่แล้วครับ
ก็มีการขายครับ มเหศักดิ์ศักดิ์สยามินเนี่ยเราต้องการที่จะซื้อเพื่อจะช่วยแผ่นดินสักไว้บนแผ่นดิน
ครับ
แล้วก็ช่วยมูลนิธิในเรื่องราวของ
ของการอนุรักษ์โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช
นี่สำคัญนะครับเพราะว่าพืชถูกสร้างมาเพื่อที่จะให้มนุษย์ได้ประโยชน์โดยตรงด้วยซ้ำไปครับซื้อได้ที่ทุกที่ว่าการไปรษณีย์ในประเทศไทยราคาคู่หนึ่ง 368นี่แหละครับซื้อไปหลายๆคู่
ครับผม ครับผม ใช่
มีที่ของตัวเองก็ไปปลูกไว้สักไว้รักษาพื้นที่จนเราไม่อยากจะขายที่
พออีกนานขึ้นเนี่ยพอถ้าเกิดว่าปลูกไร่หลายต้น30 ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นผลประโยชน์ที่กลับเข้าสู่ตรงนั้นได้แล้ว
ครับ นั่นคือลูกสาวลูกชายของเราที่โตขึ้นไป
ใช่แล้วครับ
นะครับหากไม่มีที่ล่ะ
ก็แสดงความจำนนผ่านไปทางที่ทำการไปรษณีย์นี่แหละครับ
ครับเราจำนงว่าจะให้ไปปลูกตาม
ใช่และในโครงการก็จะนำไปปลูกในที่ที่เราได้มีจัดสรรกันไว้
คือโครงการก็เตรียมไว้แล้ว
ครับผม
นั่นนะครับอย่างว่ารายได้ทั้งหมดที่เข้ามานั้นส่งเสริมเข้าไปในการทำงานของมูลนิธิดูแลพันธุกรรมใช่ไหมฮะ
ครับผม โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช
อนุรักษ์พันธุกรรมพืช
เนื่องในพระราชดำริครับ
ตรงนี้สำคัญนะครับหลายๆอย่างที่เป็นพระราชดำริเนี่ยเป็นประโยชน์จริงๆโดยตรงถึงทุกคนและธรรมชาติของโลกดังนั้นเราจะต้องช่วยกันสร้างเสริม
ครับ ใช่ ใช่แล้วครับ
ผลักดันสนับสนุนไม่ใช่นิ่งเฉยนั่นก็หมายถึงว่าการจะให้ข่าวตรงเนี้ย ควรจะทำกันให้ทั่วถึงทุกรายการ
ครับ
ต่อ ASTV นี่ผมก็ยังไม่เห็นนะ
ใช่แล้วครับ
น่าจะหูตาก็ต้องมองกันนิดนึงเพราะว่าจะเดินไปขอเราก็คิดว่าเกรงใจแต่ถ้าพูดผ่านไปอย่างนี้ก็เอาไปทำเถอะครับ
ครับผม ครับ
นะครับ
แล้วก็จริงๆแล้วรายการเราวันนี้นะครับก็เริ่มมาเหมือนเดิมครับก็จะเป็นเรื่องของการอนุรักษ์พอพูดถึงเรื่องของการอนุรักษ์เนี่ยทุกคนสามารถเข้าใจเรื่องการอนุรักษ์ได้เพียงแต่ว่าคุณลองหลับตาก็ได้แล้วนึกถึงว่าเอ้ยถ้าเรานึกถึงธรรมชาติคำว่าธรรมชาติก่อนพอนึกถึงคำว่าธรรมชาติเนี่ยคุณอยากได้อะไรกับมันคุณอยากได้อะไรกับธรรมชาติคุณอยากอยู่ยังไงคุณอยากเห็นอะไร
ครับ ครับ อือฮึ ครับ อืม ครับ อืม
แล้วคุณจะรู้สึกว่าเอ้ยเราได้อะไรเราได้ความสุขอากาศที่ดีเราอะไรเราเคยผ่านมาเราอยากได้อย่างนั้นไหมเราอยากจะให้สิ่งเหล่านั้นน่ะมันหายไปไหม
นั่นน่ะสิครับ ใช่ ก็บอกแล้วไงฮะอากาศหายใจเขาก็ให้เราแต่เวลาในกลางคืนอย่าไปอยู่ใกล้เขามากเพราะเขาจะเอาออกซิเจนจากเรา
ใช่ ครับผม ใช่
แต่กลางวันเนี่ยเป็นของเราแล้วล่ะครับเขาเสียสละให้เราทั้งวันไอ้ควันพิษเขาก็ดูดเอาไป
ครับ
อย่างน้อยก็ช่วยลดภาวะในร่างกายเราลงไปเยอะแหละครับ
ครับผม นี่ก็เป็นเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับซึ่งจริงๆแล้วมันอยู่ใกล้ตัวพวกเราแน่ๆนะครับอย่างที่เราเคยพูดกันไว้ว่าวันละนิดสักนิดหนึ่งนะครับคุณทำแค่คุณไม่ทิ้งขยะลงน้ำลงคลองหรือให้มันเป็นที่เป็นทางหน่อยเนี่ยมันก็ช่วยได้ตั้งเยอะแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของการที่คุณจะ
ครับ ครับผม
ทำอะไรที่มันเป็นอากาศเสียเกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะจุดไม้ขีดคุณจะทำนู่นทำนี่คุณคิดสักนิดหนึ่งลดลงสักวันละนิดมันก็จะช่วยกันได้นะครับถ้าเกิดว่าทำกันทั้งโลกใบนี้
ครับ ถูกต้องครับ สรุปแล้วมลภาวะมันเกิดจากมนุษย์ทุกคนนี่แหละครับ
ครับผม
ไอ้ที่คุณพูดเมื่อกี้ว่าขยะจะทิ้งจะอะไรเนี่ยมันได้สองอย่างคุณ
มันมีผลหมดเลยนะ
มันมีผลต่อสิ่งแวดล้อมและมันมีผลต่อนิสัยใจของคุณเอง
ใช่แล้วใช่
และมีผลต่อแบบอย่างของคนที่อยู่ข้างหลังคุณด้วย
ครับผม
ตรงนี้อสามต่อเลยนะประโยชน์
ใช่
แต่ผล ตอบสนองกลับมาก็คือตัวคุณเองสิ่งแวดล้อมก็ดีลูกหลานคุณ
ใช่ลูกหลานก็ดี
ก็ได้
ใช่แล้วครับนี่ก็เป็นเรื่องของการอนุรักษ์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เรียกร้องในเรื่องของการที่จะให้
นะครับ
สันติภาพต่อสิ่งแวดล้อมทั้งหมดครับหยุดทำลายล้างเขาสักทีหนึ่งนะครับ
อือฮึ
แล้วก็สำหรับภาคใต้นะครับเราคงไม่พูดอะไรมากนะครับแต่ว่า
ครับผม
สิ่งเดียวที่แฮมเมอร์เองอยากจะบอกพวกเราอยากจะบอกนะครับก็คือเราก็คงทำได้ดีที่สุดก็คือขอพรจากอัลเลาะห์
อือฮึ อินชาอัลลอฮ์ครับ
แล้วก็ทำให้ทุกให้อัลเลาะห์คุ้มครองพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นั่น
ครับคือบางครั้งการกระทบกระเทือน ความเผ็ดร้อนความคับแค้น มันก็ก่อให้เกิดการยืดยาวของความไม่เข้าใจการยืดยาวของการที่ตอบสนอง
ครับผม
ตรงนี้หากว่าเราจะไปทำใครเขาไว้มันเป็นกรรมที่จะต้องทำกลับมา แต่ว่าพวกเขากับพวกเรามันก็คือมนุษย์โลกเหมือนกัน
ครับผม
สิ่งที่ดีที่สุดคือการต่อต้านการต่อสู้กันทำลายมนุษย์โลกมันก็มีผลต่อมลภาวะโลกด้วย
ใช่แล้วครับ
ดังนั้นหันมาช่วยอนุรักษ์ความรัก
ครับผม
นะครับเปิดใจให้กัน
ใช่
แล้วก็มุ่งเข้าหากันในทางที่ดี
ใช่
คนจะตีกันก็เลิกตีกันนักเรียนเนี่ยเรามีวิธีการทั้งนั้นเพียงแต่ทุกคนให้ความสนใจเพียงพอทั้งพ่อแม่ทั้งครูบาอาจารย์ทั้งสังคมนั้นจะต้องเป็นทั้งพี่ทั้งน้องเป็นพ่อเป็นแม่ให้เขาด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ ครับผม ครับผมเอาละครับก็เริ่มต้นมาก็เป็นเรื่องทั่วๆไปอย่างที่บอกแล้วครับเราจะต้องเริ่มต้นมาจากเพลงรักพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติแล้ววันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องปักใต้นิดหนึ่งวันนี้ใส่เสื้อพอดีใส่เสื้อปักใต้มาไงปักใต้สันติสุขก็เลยคิดถึงว่า
อือฮึ ครับ ครับ
เราก็ทำได้ดีที่สุดก็คือทุกสิ่งทุกอย่างอินชาอัลลอฮ์ขึ้นอยู่กับอัลลอฮ์แล้วก็ขออัลลอฮ์คุ้มครองพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน
ก็ จริงครับ ปากใต้สันติสุขคุณก็ต้องรู้ทำไมต้องสันติสุขเพราะมันเป็นอย่างนี้ครับ
เพราะแผ่นดินนี้คือแผ่นดินไทยครับ
แน่นอนครับอะไรจะเกิดขึ้นในแผ่นดินไทยต้องมองตัวเองก่อนว่าเป็นไทย
ใช่แล้วครับ
งั้นเมื่อความเป็นคนไทยเนี่ยกระด้างกระเดื่องหรือว่าด่างพร้อยจากประเทศเราออกไปนอกโลกมันไม่ดีไปไม่ใช่นอกโลกนะฮะออกไปสู่ชาวโลก
ครับผม ใช่
งั้นประเทศไทยนั้นมีอารยธรรมใหญ่โตแล้วก็มีความละเมียดละไม
ครับ
วัฒนธรรมไทยนั้นละเอียดอ่อนประเพณีต่างๆนั้นเป็นของชาวบ้าน
ใช่แล้วครับ
ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือช่วยกันอนุรักษ์ทุกอย่างที่เป็นคำว่าไทย ความเป็นมาที่ยิ่งใหญ่ของไทยอารยธรรมที่มีหลักฐานชัดเจนเรามีพระมหากษัตริย์เป็นหลักฐานชัดเจนของอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่เรียกว่าอารยธรรมไทยครับ
ครับผมเอาละครับมาถึงเรื่องของการบ้านการเมืองเนี่ยนะครับผมเข้าใจว่าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับ
อือฮึ
เครียดกันทั้งนั้นแหละ
เครียดฮะ
รู้เนี่ยว่าเครียดว่า
อือฮึ
หงุดหงิดกันไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้เครียดทำชีวิตให้สบายๆนะครับมันก็ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่บอกก็อิชาเราะห์อีกแล้วก็ขึ้นอยู่กับพระเจ้าครับ
ใช่ ครับ อินชาอัลลอฮ์
สิ่งที่ไม่ดีมันก็จะต้องถูกพระเจ้า
ครับ
ทำลายล้างไปเองนะครับ
แต่เมื่อพระองค์ให้ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
ใช่แล้วครับ
สิ่
เพราะ
งนี้จะเป็นเรื่องที่เราต้องพูดถึงเพราะว่าเราเป็นมุสลิม
ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเครียดกันมากก็เลยไม่อยากให้เครียดอยากให้ดำเนินชีวิตต่อๆไปเรื่อยๆอย่างมีความสุขด้วยนะครับเราต้องมีความสุขแล้วเราสมองเราจะได้คิดและจะทำอะไรอย่างมีพลังได้นะครับ
ถูกต้องครับ
แล้วก็เราก็ยังเห็นด้วยกับ แกนนำพันธมิตรนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องต่างๆที่ออกมาหรือว่าในเรื่องที่จะมีการประชุมแล้วมีการแถลงการออกมา
อือฮึ ครับครับ
เราก็เห็นด้วยครับกับทุกวันนี้เราจะต้องนิ่งให้มากครับ
อืม
เราจะต้องนิ่งแล้วต้องมีความรอบคอบเราจะต้องไม่ให้มีการสูญเสียใดๆและถ้าพูดกันตรงๆนะครับพวกเราพันธมิตรทั้งหมดเลยครับ
ครับผม
เราทำอะไรให้กับแผ่นดินนี้มากันมากแล้วนะครับ
เยอะจริง
มากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากเห็นคนอื่นๆเนี่ย
ๆครับ
ส่วนอื่นๆในสังคมเนี่ยทำหน้าที่อะไรกันบ้างที่
ถูกต้อง
ผมรู้สึกว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกแล้วถ้าเกิดคนอื่นเขาไม่รู้สึกเนี่ยเราก็ต้องอดทนแล้วล่ะ
ก็จริงๆผลแห่งการเสียสละเราก็หวังว่าจะมีผู้เสียสละมากขึ้นครับครับตายสิบเกิดแสนว่างั้นกันดีกว่านะครับ
ใช่แต่ว่าเราไม่อยากให้มีการสูญเสียแล้วก็ ผมเข้าใจแกนนำอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ทุกวันนี้เราก็รู้ว่า
ครับ
สังคมเป็นอย่างไรแล้วก็พวกเผด็จการพวกนายทุนพวกอะไรเนี่ยมันเป็นยังไงกันทุกอย่างเราผ่านกันมาหมดแล้วไงเพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นบทเรียนแล้วก็การตอนนี้ดีที่สุดเลยก็คืออย่างที่เราบอกแล้วครับช่วยกันให้ความรู้กับประชาชน
ครับ มันชัดแล้ว ครับ ครับ
และสิ่งที่รัฐเองทำเองหรือว่านักการเมืองที่เป็นคนไม่ดีหรืออะไรเนี่ยก็กำลังจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ประชาชนเห็นด้วยตัวเขาเองอยู่
ถูกต้องครับ
ส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆอดทนนิดนึงแล้วก็อย่าเครียดกลัวที่สุดก็คือเครียดไปเจอกันคุยกันก็จะเครียดก็คือใช้ชีวิตให้มันมีความสุขอยู่กับครอบครัวอยู่กับธรรมชาติแล้วก็ติดตามข่าวค่อยๆฟังพวกเรากันเองค่อยๆพูดค่อยๆจากัน
ครับ จริงครับอย่าเครียดอย่าโมโหเพราะว่าเหมือนมวยนะครับเมื่อเครียดเมื่อโมโหมันจะเปิดการ์ดโดยไม่รู้ตัว
ใช่ใช่ใช่
ร่วงนะครับ
ครับผม <laughs> นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากกันไว้นะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเราไม่อยากหยิบแต่ละเรื่องมาพูดไงเพราะถ้าพูดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ยอมรับเราเองก็ยังเครียดเนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะต้องไม่เครียดปล่อยวางทำหน้าที่ศิลปินร้องเพลง
ครับ เครียดฮะ แล้วคุณรู้ไหม พอความเครียดมันวิ่งขึ้นเหมือนน้ำร้อนเดือดมันจะยิ่งเพิ่มอุณหภูมิความเครียดขึ้นความโมโหขึ้นอะไรหนักๆคำพูด เรี่ยวแรงมันอยากจะเบ่งพลังออกไป
ใช่
มันจะเกิดการต่อต้านทำร้ายซึ่งกันและกันนั้นเราต่อต้านตัวเราเองก่อน
อืม ใช่
เฮ้ยไม่ได้นะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ
อืม <laughs> ใช่
นะครับต้องพูดไว้เสมอกับตัวเองว่าให้ใจเย็นจริงๆใจมันเย็นยากครับแต่เราก็ต้องบังคับมันว่าให้ใจเย็นๆ
อืม ใช่ใช่
เพราะสมาธิอยู่ที่
สำคัญที่สุด
ความไม่ประมาทนะครับ
ครับผม แล้วก็เราก็ยังคงเป็นห่วงเป็นใยนะครับแล้วก็ในช่วงนี้ ความร้อนของอากาศแล้วก็ฝนภาวะทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมดของโลกด้วยเพราะฉะนั้นมันจะมีผลบวกไปกับเรื่องของสภาวะความคิดความเครียดทุกๆอย่างนะครับโดยเฉพาะทุกวันนี้ที่เวลาเราไปเล่นดนตรีเนี่ยส่วนใหญ่ที่มาเจอเรานะ
ครับ ใช่ครับ อือฮึ
พ่อแม่พี่น้องที่มาเจอเราระหว่างที่จังหวัดไหนทุกคนจะพูดคำเดียวว่าจะเอายังไงจะไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราเลยรู้สึกว่าเนี่ยต้องวันนี้เลยต้องมาพูดว่าอย่าเครียดกันเลยเจอกันก็ทักกันแบบมีความสุขรอยยิ้มดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คือจริงๆอะไรมันเกิดขึ้นเราก็มองหน้ากันว่าดูสิไฟดับ14จังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือพูดกันแล้วก็หัวเราะหัวเราะเรายังพอที่เข้าใจกันว่าเรารู้กันนะ
อืม ใช่
เราก็ยังไม่เครียดนะเพราะเรารู้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก
ครับผม
ก็ดูกันต่อไปสิครับ
ครับผมแล้วก็ยังเชื่อมั่นนะครับเพราะผมก็เองก็ยังเชื่อมั่นว่า เมื่อมีอะไรเกิดขึ้นจริงๆเมื่อถึงเวลานั้นจริงๆที่เราจะต้องทำอะไรหรือมีภารกิจอะไรที่พ่อแม่พี่น้องต้องลงแรงกันจริงๆเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ผมเชื่อมั่นว่าพวกเราก็พร้อมกันอยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งวู่วามอย่าเพิ่ง
ใช่ครับ ครับ
ไปคิดว่าเอ๊ะต้องเดี๋ยวนี้ต้องเดี๋ยวนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆอย่างที่เราเริ่มต้นไว้วันนี้นะครับว่าพยายามจะบอกให้ทุกคนใจเย็นๆครับ
ครับ ครับเพราะว่าความร้อนมันมาจังเลยครับหลายๆคนเจอก็รู้สึกหงุดหงิดกันอย่างที่คุณอนุชาพูด
<laughs> ใช่
จริงๆพวกเราเองก็หงุดหงิด
ใช่
เพราะว่าบ้านเมืองมันจะเดินไปได้ดีไอเราเองจะไปไหนมาไหนให้มันสบาย
ใช่
จะอยู่นอกประเทศจะอยู่ในประเทศให้มันสบายใช่ไหมครับแต่มันทำอะไรไม่ได้คิดอะไรไม่ได้เพราะว่าไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น
ใช่แล้วครับ ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 
ฉันมาด้วยความรัก มาหาเพราะห่วงใย เข้ามาอย่างจริงใจ
อยากเห็นเธอสบายใจ
แต่ก่อนดูห่างเหิน มาเมินดูห่างไกล เธอฉันใช่อื่นใด จะ
ก้าวไปด้วยกันเปิดใจกันสักหน่อยพูดจากันบ่อยๆสัมพันธ์ทีละน้อยร้อยความผูกพัน
ฉันมาด้วยความรัก มาหาเพื่อสร้างสรรค์ สายใหญ่สายสัมพันธ์
เธอฉันจะยืนยงลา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  ลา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  ลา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  ลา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 
ฉันมาด้วยความรัก มาหาเพื่อสร้างสรรค์ สายใหญ่สายสัมพันธ์
เธอฉันจะยืนยงเปิดใจกันสักหน่อยพูดจากันบ่อยๆสัมพันธ์ทีละน้อยร้อยความผูกพันเปิดใจกันสักหน่อยพูดจากันบ่อยๆสัมพันธ์ทีละน้อยร้อยความผูกพันเปิดใจกันสักหน่อยพูดจากันบ่อยๆสัมพันธ์ทีละน้อยร้อยความผูกพัน